สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วบ่าวติคนเดิมวันนี้มา Review นาฬิกา TAG Heuer ครับผม นาฬิกาตัวนี้ของแท้ TAG Heuer เรือนสองกษัตริย์เรเนตแท้นะครับ มา Review การเปลี่ยนถ่านครับ
30ปี 30 ปี
30 ปีนะครับ ลูกค้าบอก มาดูวิธีการเปลี่ยนถ่าน TAG Heuer ตัวนี้นะครับ ของแท้ครับผม
ครับ30 ปีแล้ว ก็ไม่ดอนเมือง
เราก็มาเริ่มกันโดยการแกะสายออกโดยการกดสลักตัวนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็ถอดฝาใช้ที่ถอดนะครับ หมุนเกลียว หมุนเข้าตัวนะครับหนึ่งรอบแล้วก็เกียร์ ข้างในเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่องสวิตช์แท้ TAG Heuer นะครับถ่านตัวนี้เป็นถ่าน 621 นะครับ เราใช้ถ่านสวิตช์แท้ใส่เข้าไปนะครับ นี่อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็เป่าขี้ฝุ่นไว้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่คือนาฬิกา TAG Heuer แท้นะครับของแท้สวิตช์นะครับ เรียบร้อย เราก็มาปิดฝาครับ ปิดฝาหมุนด้วยมือก่อน หลังจากนั้นใช้เครื่องมือหมุนเกลียว หมุนให้แน่นนะครับ หมุนสุดแรงเกิดสุดแรงเกิดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นาฬิกา TAG Heuer ของแท้เรือนสองกษัตริย์สีทองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่สายคืนให้ลูกค้านะครับ เป็นงานเสร็จสิ้นครับ TAG Heuer ของแท้ใส่ถ่านสวิตช์แท้นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ใครติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ